วดา อันความดีของข้ามัสวินที่ทำมาทั้งชีวิตณวันนี้ ขอดลบันดาลให้รักของข้า จงเกิดกับปาฏิหาริย์ด้วยค่ะ อิทธิรา ถึงความหวังมันจะเหลือน้อย แต่ข้าจะไม่สิ้นหวัง ข้าจะช่วยเจ้าให้ได้นะอิทธิรา กลับมาหาข้าเถอะนะอิทธิรา
คำสาปหายแล้วครับท่านผู้ชมครับ
อิทธิรา อิทธิราเจ้ากลับมาแล้ว
จุกผิดที่กลางหน้าผากครับ คำสาปถึงจะหาย
หายแล้ว
อิทธิรา ไม่ใช่ฝันไปใช่ไหม
มีฝัน
เจ้ากลับมาหาข้าใช่ไหม เดี๋ยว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 อิทธิรา ไปไหนอ่ะ
ไปแต่งตัวสวย
โอ้โหไม่ต้องแต่งแล้วมานี่มานี่ จะไปไหนไปแต่งตัวสวยเหรอ ทำไมต้องแต่งตัวสวย
อ๋อ ก็แต่งตัวสวยมาใส่ชุดสวยเกี่ยวกันอีกรอบหนึ่ง
ไม่ต้องไปแต่งตัวสวยแล้วถ้าเป็นดำดงน่ะก็รักแบบดำดงนี่แหละ ข้าสัญญานะ
ได้เลย
ในชาตินี้ข้าจะดูแลเจ้าไม่ยอมให้ใคร มาทำลายเจ้าอีกนะดำดง
รักย่อมเข้าใจในรักครับพี่น้อง เส้นทางชีวิตแห่งความรัก สายใยใจของเขาทั้งสองมาบรรจบณที่แห่งนี้